เปิดใจครั้งแรก ริวอาทิตย์ อดีตพระเอกยุค 90 ถึงกระแสหลังเป็นข่าวดัง สวัสดีค่ะซิส กลายเป็นข่าวโด่งดังในสื่อไม่น้อย หลังมีการแชร์ภาพและเปิดเผยเรื่องราวของริวอาทิตย์ตั้งสวัสดิ์รัตน์หรือที่รู้จักกันในชื่ออาทิตย์ริว อดีตซุปตายุค 90 ที่ยุคหนึ่งโด่งดังมาก่อน ก่อนจะหายหน้าไปจากวงการ และปัจจุบันกลายเป็นคนไร้บ้าน ไปเป็นพ่อค้าขายของมือสองตามตลาดนัด หลังทรัพย์สินเงินทองหมดตัว ล่าสุด อาทิตย์ริวได้มาเปิดใจครั้งแรกในรายการคุยแซ่บโชว์ถึงกระแสหลังเป็นข่าว ริวบอกว่าตั้งแต่ออกจากวงการบันเทิงไป ก็ไม่ได้ดู ไม่ได้ติดตามข่าวอีกเลย ส่วนกระแสข่าวของตัวเองก็ไม่ได้ดูเช่นกัน ยอมรับว่าคิดหนักที่ตอนแรกให้สื่อช่องดังมาสัมภาษณ์เป็นสกู๊ปข่าว เลยได้มีโอกาสคุยกับคุณบอย ช่องวัน นานถึง 2 ชั่วโมง คุยไปก็น้ำตาคลอไป หลังได้รู้ชีวิตเราที่วันหนึ่งขายของได้วันละ 1-200 ส่วนประเด็นที่ชาวเน็ตเข้าไปโจมตี วิพากษ์วิจารณ์ถึงอดีตต้นสังกัด ที่เคยพูดว่า อ้าว มีลูกมีครอบครัวแล้วหรอ มันจบแล้วนะริว ริวก็ขอโทษ ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี ที่จะพูดอะไรแบบนั้น นั่นเป็นความรู้สึกจากใจที่เราได้ให้สัมภาษณ์ไป ซึ่งในยุคนั้นถ้าการมีแฟนมีครอบครัว เรื่องความนิยมจะลดน้อยถอยลงทันที ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณริวอาทิตย์ด้วยนะคะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ